ใครว่าทำบอร์ดเกมมันง่าย มาเดี๋ยวซอฟเล่าให้ฟัง เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยซอฟได้ออกบอร์ดเกมใหม่อย่าง Secret Hunt เกมล่าตัวหายาก ที่ได้พี่ๆทีม BGN นะคะมาร่วมพัฒนาแล้วก็ทำด้วยกันค่ะ โปรเจกต์นี้สอนซอฟ 4 อย่างนะคะ ถ้าใครอยากทำบอร์ดเกมเนี่ยอยากให้รู้ 4 ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคอนเซปต์เกมต้องชัดยกตัวอย่าง Secret Hunt นะคะซอฟเป็นคนชอบอาร์ตทอยใช่ไหมทุกคนซอฟก็เลยนำความชอบอาร์ตทอยตรงเนี้ยมาปลักกับการเป็นบอร์ดเกมซะเลย ต้องขอบคุณพี่วัดนะคะที่ bring สิ่งนี้ขึ้นมาเพราะตอนแรกอะเราก็ยังลังเลลังใจอยู่ว่าเอ้ยอาร์ตทอยจะกลายเป็นบอร์ดเกมได้ยังไง 2 ตัวระบบเกม ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะยากนะ แต่ part เนี้ยคือความ challenge ที่สุดค่ะ ซอฟโชคดีมากค่ะที่ทีม BGN เขามืออาชีพมากๆ มีเที่ยวบินมาเยอะใช่ไหมคะ เขาก็มาช่วยวางระบบตัวเกมให้ เอาจริงๆ แม้กว่าจะมาเป็น Secret Hunt ณปัจจุบันเนี่ยเราลอง test กันไปหลายรอบหลายระบบมากเลยนะ ก็อยากจะขอบคุณทางทีม BGN มากๆเลยค่ะที่คอยช่วยเหลือ support มาโดยตลอด จนได้บอร์ดเกม Secret Hunt เวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดในปัจจุบัน 3 Artwork โอ้โห อันนี้สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะซอฟแล้วก็กราฟิกทีมซอฟปอมคือตั้งใจออกแบบกันมาก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ character นะคะ น้องriqaa ชื่อนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชื่อจริงของซอฟเองค่ะ ส่วนชุด character ต่างๆ ที่เราได้มานะคะ 9 ตัวที่อยู่ข้างกล่องเนี่ย ก็มาจากรายการต่างๆ ในช่องซอฟปอม และอย่างที่ 4 สุดท้ายค่ะ Experience Design อันนี้สำคัญมาก การออกแบบประสบการณ์นะคะ ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถดื่มด่ำและรู้สึกสมจริงได้ทุกมิติตั้งแต่ต้น ตั้งแต่หยิบกล่องจนถึงกระบวนการเล่นเกมสำคัญมากค่ะ ซอฟกับทีมเนี่ยเราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นประสบการณ์ที่ดีที่สุด เราก็ต้องออกแบบตัวกล่องให้เหมือนกับกล่องจุ่มอาร์ตทอยไปเลย แล้วเวลาไปวางขายบน shelf หรืออะไรต่างๆนะคะ เราก็ออกแบบกล่องทุกอย่าง ให้มัน feeling แบบเหมือนไปจุ่มอาร์ตทอยจริงๆอะแก และไม่พอเพียงแค่นั้นค่ะ ด้านในกล่องทุกๆ กล่องเนี่ยเราก็เพิ่มกิมมิคการสุ่มเข้าไปด้วย feel แบบเหมือนสุ่มอาร์ตทอยแต่เรา represent ด้วยการเป็นสติกเกอร์น้องriqaa 1ตัว ที่ในแต่ละกล่องจะได้ไม่เหมือนกัน และกิมมิคที่เลิศที่สุดคือ มีโอกาสได้ตัว Secret ด้วย ไหนใครได้ตัว Secret กันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ และนี่ก็คือ 4 อย่างที่ถ้าใครอยากทำบอร์ดเกมซอฟเชื่อว่า 4 สิ่งนี้สำคัญมาก และสำหรับใครที่อยากลองเล่นบอร์ดเกม Secret Hunt นะคะ ที่เราตั้งใจทำมามากๆเลยกับทีม BGN เนี่ยบอกเลยว่าใครเล่นก็สนุกไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ